นี่มัน เฮ้ย วัคซีแมนนี่นะ ว้าว <laughs> มีคำว่าว้าวมาเลยนะประเด็น นี่ให้คนได้เล่นวัคซีแมนเนาะ ในที่สุดมันได้มาอยู่ในมือผมสักทีอ่ะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ทีมเราผมก็เหอะ แต่ผมว่าหยิบตัวมาเล่นได้เนาะ โอเคฮะทุกคน อืม วัคซีแมนนี่อยู่ตรงหน้าเลยครับ สมาธิอยู่ข้างหลังแล้วก็จอร์เดะฮะ วัคซีแมนตัวที่อึดมาก แทงได้ดีฮะทุกคน โอเคปะ ผู้ยื้อไข่เกียร์เตอร์ อืม คิดว่าควรใช้อันติของวัคซีแมนน่าดีครับ นี่เลยตีพลังงานฟอนเรียบร้อย ขยายใหญ่ขึ้นฮะทุกคน อืม เมื่อกี้ขยี้ตา <laughs> เลยภาพมั่วๆโอเคฮะทุกคนมา อืม โอ้โห สะกิดแล้วเนี่ย นี่น่าสะกิดเราเหรอ ตายเรียบร้อย อือหือ มาเมื่อกี้เหอะขยี้ตาไปหน่อยฮะ เลยภาพมั่วๆขออภัย อืม โอเคปะ อีกรอบหนึ่งฮะ โอเค อ้าวลืมจัดทีมฮะ สมาธิจังอยู่ข้างหน้าเฉยเลย แย่แล้วไม่เป็นไรฮะ โอเค ตีธรรมดาไปก่อนเนาะ แล้วได้เห็นอันติของวัซีแมนฮะ ไป เจาะพื้น เจาะพื้น เจาะต้ม เอ้ย เออ เป็นไง อืม ติดสถานะต้า ติดสถานะ เอ่อ กระแสพลังงาน อะไร อะไรไม่รู้ฮะทุกคน อืม โอ้โห สามตัวรวดเลยนะน่ะ แต่ว่าที่ผมลงไปนอนแล้ว โอเค ตีธรรมดาฮะ ติดสถานะสนามพลังแล้ว แล้วก็นี่ ตก ติด ตุ้ม ติดสถานะสนามพลังไม่พอฮะ ก็โดนระเบิดไปด้วยเนาะ สมากิจังตีธรรมดาไป โอเค ตีธรรมดาไป นั่นแหละ สถานะฟอยคือ แต่ฮะ อืม อืม เก้าสิบเก้า ไม่ใช่ แล้วก็ตีธรรมดาไปฮะ อย่าให้ว่าซิแมนปีศาจเนี่ย เดี๋ยวเฮียต้มนื้อสวิง <laughs> เรามากินเหล้ามั่วละ โอเคฮะ อืม ได้สี่พันเก้าแล้ว ห้าสิบสองก็คืออัพได้หนึ่งขั้น โอเค อีกรอบหนึ่งฮะ ซีแมนอยู่ข้างหน้าเลยครับ <laughs> เอ้ยจากฮาร์ดดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีบาบาเป็นแท้งกันนะ <laughs> โอเค ตีธรรมดาไป แล้วก็ โอเค เอานี่มากิน ชื่อว่าท่าอะไรไม่รู้ฮะทุกคน <laughs> ซิตีเออไปไง <laughs> สี่หมื่นสองขยายร่างละ อืม เป็นไง จากฮาร์ดเดชเจอจากฮาร์ดเดชอะ มา จากฮาร์ดเดชเขาจะได้ทำงานไม่ได้น่ะ อืม เรียบร้อย ไม่ ไม่ทันได้ออกลงเลยเลย แล้วก็ตีธรรมดาไปฮะ แล้วก็ อืม อืม นั่นแหละ ฟันไปฮะ ก็ตีมาแล้วสายฮาสมากิจาผม ตรงนี้ว่าซีมาอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างบนก็ดีอ่ะ สมากิจาผมโดนตลอดเลยอ่ะเลย อืม มาแล้วสาม สามตัวไอ้สองตัวดิ อืม ติดสารน้ำมือฮะ สมากิจัง งั้นเราก็ ข้ามดีกว่า ว่าถ้าเล่นมันจะนานกว่านี้นะฮะ โอเค ได้มาสิบเศษแล้วเนาะ โอเคฮะ วันนี้ก็มีวันนี้เนาะ